สวัสดีค่ะ ไหนมีอะไรมีอะไร มีอะไรกันหึ
เอ้ยอยากขายรถอยู่
ถ่ายรถ
ไปซิ่งครับ
ถ่ายรถอะไรคะ
รถซิ่งครับ
รถซิ่งเหรอคะ ไม่ใช่คันเดิม
แค่เดิมครับสองคัน
คันคันเขียวน่าจะเครื่องเครื่องนะครับ
ฮะ
น่าจะพังแล้วครู
ฮะ จริงเหรอ
เนี่ย
อุ้ยอ่ะเราจะไปตรงไหนดี เราจะไปตรงไหนดี
ตรงเดิมครับตรงเดิมเลยครับ
นี่เลยครับแข่งแข่งแข่งกันครูสองคันนี้ แบบไม่มีคนซ้อนจากนี่ไปนู่น
ตรงตรงตรงเดิมตรงนั้นครับ
เหรอ
จากนี่ไปนู่นเลยครู
ครับที่พัดไปนู่นครับไปนู่นเลย
เหรอ
เออครูเอาจากตรงนู้นไปนู่นดีกว่า
อันหน้าห้องสมุดเนาะ
ครับ
อ่า โอเค อ่ะไปกันเลยค่ะ
ใครชนะได้ลูกนะครู
เย้
อ่ะ พร้อม ไป โอ้ ปล่อยเลย
พี่ลบ
สองรอบ รอบแรกใครชนะคะ
พอครับ
โอ้ คุณพรนะคะ รอบที่สองค่ะ ใครเอ่ย
ผมครับ
โอเค คนไม่ชนะกินขนมด้วยกัน โอเคไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ สนุกไหมคะวันนี้
สนุกครับ
สนุกครับ
สนุกค่ะ แต่เวลาหนูจะขี่เร็วๆ หนูต้องอยู่ในสายตาของผู้ปกครองใช่ไหม
แต่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้วแต่งผมเปิดผิดคือ
โอ้ ย เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ โอ้ย
แล้วแต่งอะแล้วแต่ง
โอ้
ตกใจหมดก็นึกว่า
ยอะไรเนี่ย อ้าว โอ้ย นี่จุดคลายแม็กมันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้
ถ้าไปแข่งจริงนี่หากู
โอ้ อันตรายเลย
ดูเลยมันไม่โยก
นะคะ ต้องล็อกดีๆ ใช่ไหม
ครับ
เกี่ยว
อ่า
เดี๋ยวไปก่อนบ๊อบ
เขาทำมาไว้สำหรับการเคลื่อนย้ายใช่ไหมคะ
ครับ
เออเคลื่อนย้ายก็จะได้
การเก็บรถง่ายเหมือนตัวนี้ที่เก็บได้
อ่า เก็บได้
เนี่ยเป็นลองตัวนั้นดิเหมือนรถพิธีเลย
ถ้าพับแล้วเอา
เคลื่อน
ไม่ไม่ไม่
ออกยาก
ง่าย
ใช่
พับแล้วเอาออกยาก
เขาเขาไปแล้วเก็บนะเขาไปแล้วเก็บ
อันนี้จักรยานใคร
จักรยานผมครับอันนั้นก็จักรยานผม
ประสบการณ์ครับสองคันเลย
ของหนูอีกแล้วเหรอ โอ้ หนูมีกี่คันเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ฮะ
หลายคันเลยครูถ้าครูไปเห็นบ้านเขา
เหรอ
ครับ
คันเขียวอ่ะ คันเขียวพังแล้ว
ยังครับ
ยังครับ
อ้าว
ไอ้สามล้อ สีแดงอ่ะคันสีแดงอะครูพังแล้ว
โคตรแรงเลยครูเอ้ยแรงด้วย
สามล้อหักครึ่งเลยครับเป็นฝีมือผมเองครับ
เหรอ อ้าว หนูไปทำอะไรพัง
จริงๆนั่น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 
เอ้ ยจริงๆเหรอ
ยางหลุดแล้วเอ้ยเอ้ยหลุดแล้ว
ยางหลุดแล้ว โอ
รถแต่งอะรถแต่งครูรถแต่ง
้ รถแต่งอ่ะใครสามารถขับคันนี้ได้ให้ขนมเลย
ผมขับผมขับผมขับ
อ่ะลองดูซิลองดูซิ
ไม่ใช่มาอีกด้านหนึ่งพี่ เดี๋ยวนี้ผมขับได้ครับ
อ่ะลองดูลองดู
พี่ไม่ต้องล็อกพี่ พี่ไม่ต้องล็อกเราเขย่าแรงๆดูดิ
เอาละครับมา
ขับได้แล้วครับขับได้แล้ว
โอ้ สามารถสามารถอ่ะมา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 เอาขนมมาเอาขนมก่อนนะคะ
ครับ
อะไรนะพรุ่งนี้ถ่ายอะไรนะ
เขาพี่พี่ฟิวขออยู่คนเดียว
พรุ่งนี้ถ่ายฟุตบอลครับ
พรุ่งนี้ถ่ายฟุตบอล โอ้ยนะคะ
ครับ เจอเจอมือโก เอ่อ DKR
ดารานะคะ ดารามาหาถึงที่
เจอเจอเจอมือโก DKR ในครูปัดแบบนี้เลย
หรือโอ
จับบอลได้เลยก็เตะ
้ยดารามาหาถึงที่นะคะ
เด็กอาเด็กอา
ต้องถ่ายนะคะ
DKR ปัดมาลง
ไอครับซุปเปอร์เล็กครับซุปเปอร์เล็ก
อืม